จังหวัดสมุทรสงครามได้นำข้อมูลในระบบ TPMAP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หกร้อยหนึ่ง ครัวเรือนมาให้ ความช่วยเหลือทำให้ครัวเรือนยากจนลดลง หนึ่งร้อยสามสิบหก ครัวเรือน นายชรัตน์บุญนสะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม มีแนวปฏิบัติราชการว่าทุกข์ของราษฎร์คือทุกข์ของเรา ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน จึงกำหนดให้โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการเป็นวาระจังหวัดดำเนินการต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีครัวเรือนยากจนเป้าหมายใน ห้า มิติ จำนวน สี่ร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน การทำงานเน้นการบูรณาการของทุกภาคส่วน ประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม คณะสงฆ์และประชาชน โดยมีเป้าหมายที่ตรงกันคือ เพื่อประโยชน์สุขของชาวสมุทรสงคราม และมี TPMAP Logbook เป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน กระบวนการดำเนินงานประกอบไปด้วย การสร้างการรับรู้ทั้งองค์กร การสร้างความรู้ฝึกปฏิบัติระบบ TPMAP Logbook การตรวจสอบปัญหาความต้องการ รายงานผล รวบรวมข้อมูลประสานความช่วยเหลือ รายงานความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง
ผู้ว่าทางนายอำเภอทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัด แล้วก็ท่านพัฒนาการจังหวัด ก็นำเครื่องมาทดลองให้ลุงใช้นะครับ ซึ่งก็ผลปรากฏว่าทำให้คุณลุงพักนะครับ ได้ยินเสียงอย่างชัดเจนครับ อันนี้ก็จะทำให้คุณลุงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ติดตามประเมินผล ประชาสัมพันธ์ทุกขั้นตอน โดยมีหน่วยงานหลักดำเนินการขับเคลื่อน มีภาคส่วนต่างๆให้ความช่วยเหลือ นอกจากนี้เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอทั้งสองนิกาย รับเป็นที่ปรึกษาโครงการ
เรื่องความยากจนนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดใน สังคมหรือในประเทศ ทั่วๆไป เพราะว่า ถ้าคนเรา มีความเป็นอยู่หรือว่าการดำรงชีพ ไม่สมบูรณ์และใสเนี่ย การพัฒนาประเทศก็จะ ไม่ค่อยจะก้าวหน้าเท่าไหร่ ฉะนั้นขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกัน ในการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน
ในส่วนของภาครัฐก็อาจจะต้องติดระบบระเบียบคณะสงฆ์ โดยเฉพาะคณะสงฆ์ของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย ก็ยินดีที่ว่า จะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนนี้เป็นสิ่งที่บรรเทาความเดือดร้อนให้ได้นะคณะสงฆ์ของสมุทรสงครามก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ แล้วก็เข้าไป บรรเทาในส่วนความเดือดร้อนนี้ได้โดยทันทีก็ขออนุโมทนาในส่วนที่ญาติโยม ทั้งหลายที่มีจิตใจที่ร่วมที่จะสร้างที่จะทำ แล้วก็บำเพ็ญ สาธารณประโยชน์สาธารณกุศล อย่างที่อาตมาได้กล่าวนี้โดยทั่วกันขอเจริญพร
จากผลการดำเนินงานพบว่าจังหวัดสมุทรสงครามมีคนจนลดลง สี่ร้อยหกสิบห้า ครัวเรือน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน การแก้ปัญหาความยากจนต่อเนื่องและยั่งยืน ครัวเรือนเป้าหมายได้รับการช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรูปแบบการทำงานแบบบูรณาการ ครัวเรือนได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิต การแก้ไขปัญหาได้ตรงกับความต้องการ ครัวเรือนเป้าหมายมีความพึงพอใจและเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดสมุทรสงครามให้ยั่งยืน จังหวัดได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ครัวเรือนข้างเคียง ได้เฝ้าระวังและติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครัวเรือนยากจนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป